ยาก
เรื่อยเรื่อยเรื่อย
สบายดีทุกคนมื้อนี้เนี่ยสิมาเฮ็ดเมนู แกงหน่อไม้อีกแล้วเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮาสิใส่
โอ้ยบ่ได้กิน
กระปูแม่กระปูเฮาซ้อนมาแต่มื้อนั้นบ่
ปูที่
เออถึกตอน
โตโต งานเกิด
ล้างผักขะแยงก่อนเนาะ กระปูถึกตอนว่าซ่าน เพิ่นมีจักโตนะ
ลงลงไปลงนั้น
กระปูเอ้ยกระปูค่ายพี่น้อง
ลง
นี่มีกระปูค่ายตัวหนึ่ง
ใช่น้อย
เออ นี่กลางเป็นสีแดงๆปูค่าย
ไปไป
การเอาแบบหูลมเอา
เออเอออย่ามาคบ ไปบ่สู้มันเด้อ
หูน้อยหูย่างหู
อีกอย่าง
เอา
ว่ากลางเพิ่นสู้ขนาดเลย
หูมันหาสัตว์นี่
โอ้ยน้ำแดงๆที่เกิด
ไข่ไข่เลย
ว้าวพูดไปแล้วไปแล้วพี่น้องตัวหนึ่ง
งาน นี่ไปงัดตามเอาที่บ้าน หืม
โอ้อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด แกงหน่อไม้ใส่ บักอึ <laughs> บ้านคอยฮ้องว่าบักอึเดี๋ยวนี้ <laughs> เหลืองๆนี่
บ้านมีปักทองบ่
ผักทอง นี่พี่น้องเป็นตัวแซ่บอะลีใส่กระปูให้แซ่บมัน
โอ้ยนกควันก่อนควัน
ไปถึงนักสิ
ปิดไว้ก่อนให้ฟดก่อน
ไทยหลังเอหลังเอ
โจทันบวช
ไทยหลังเอหลังเอ็นโอ้ยมันอื้อแต่มันนักใช่ไหมวะ ไปต้ม ดูมาว่าป้าเห็นเลยว่าได้ผู้เดียวโทงแต่
ฟดละ เอากระปูลงได้ป่ะเนี่ย
ทองคำ โอ้ย ไปทำการกันเถอะ
ได้กระปูสด สดแห้งไหมคะวะ
โอ้ดอกเห็นแล้วดี
พอกินแล้วระวังไหมคะคุณหาย เอาสดๆให้นะเด้อวะกระปู สิมาใส่ ลูกโดด <laughs> มักพริกนะว่าเป็นลูก
มันโดด
มักโดดเนี่ยพาของมักโดด มักพริกเหรอวะ
อาใจทางกลางเราก็เอ้ยมักดูด ใส่พริกหล่อบันนอกเป็นผ้าเราผู้เฒ่าเพิ่นเรา ใส่พริกหล่อ
มัน
อันนี้ก็เอ้ยลูกดูด
โอ้ย ปลาปลา
แล้วก็เนี่ยเนี่ยบ่วงมันตัวมันได้ตัวมัน
อันนี้ปลาถึกโต้งนะพี่น้องค่ะบ่ได้หลาย
เตี้ย
ข้อมีแต่ปลาข้อทั้งนั้นเลยโอ้โหดองเก่งกันนะ
ได้
โอ้
ตายแล้วนั่นนะ
งูบดได้ละ
หลายโตเติมเนาะ อันนี้แม่ปรุงเครื่องให้เรียบร้อยเนาะเป็นโซ่ฝีมือเองมีแต่เฮามา ใส่ เอียงใส่ผักขะแยงซื่อๆ <laughs> แล้วปรุงเรียบร้อย
ไม่ที่ไม่ที่ได้แบบนี้
โอ้คือมาคักแท้ บักโอก
เราจะขานนี้เล็กมันขาดตก
โอ้ยโอกโอก
เบื่อใจได้เลย เก็บทันนะบ่
แซ่บแล้วแม่เอ่ยจะปรุงฮะ
หึ เก็บเลย
อันนี้คือคลองน้อยของชาวเตยสารคลองเลยอีหยังอู้กระต้าใส่ ไปเก็บเห็ด
แต่ตาเพิ่นจะเอาไว้ตักปลาบัดได้ปลาเนี่ย้
โอ
ตักปลาในหม้อ
งามเด้อพี่น้องภาษานนี่ อีหยัง
ไว้ใส่ตั๊กแตน
อันนี้ไปเก็บตักแตนเฮ็ดงามมันใส่เนาะ
บ่เฮ็ดใช่ก็เอาแยงอะไร
ป้า แน่นคักอะลีหน่วยนี่นะ อันนี้นะเอาไว้ใส่มักเพชรมักพริกก็ได้นะเอ้ยใส่บ่วงก็ได้
ย่างเมื่อกี้ย่างไปเมื่อกี้นี่บ่เอาไปเก็บใช่
เออบ่เห็นนะก็เห็นกี่นี่ได้นี่ค่ะ ฮะก็เห็นได้นี่ค่ะแต่กี้บ่เห็น
แต่ก็เอาไว้เก็บมาเพชรมาผัก
อ่า
หอมโหหอมโหแห้ง
โอ้ไผ่เขาก็บ่อยากลุกปานใด มักสะแงงเดี๋ยวนี้มันสิหอมอยู่บ่ต้นเที่ยวแท้
โอ้ยหอมเลย
บ่ใช่เลยดิ อืม
ใส่ลายแล้วก็แย่งมันขาดไม่คือ
โอ้ ใส่ผักขะแยงบัด
แต่มันมีหนองแต่แย่งบานเฮา
มักข้าวแห้งแล้วเด้อ
ให้กูแก่เขาก็ใส่แย่ง
อืม ก็ใส่หลายขนาดพี่น้องเอ้ยพวก เป็นถ้วยเนาะใส่หลายก็หอมหลาย หอมแห้งอืมว่าละหอมหลาย
น้อยมันบ่หอม
หอมเป็นจำนวนมากเลย
<laughs> ว้าเต้อเมนู
โอ้ยเดือดเลย
ของของอันอหย่างวะ อาหารโปรดประจำเฮือน
บ่ได้กินหลายมื้อตื้อว่าดิ
เมื่อวานนี้เฮาก็กินแล้วเมื่อวานนี้มื้อนี้กินอีกกินทุกมื้อก็แซ่บ
มีแต่ไปเที่ยวมือนั้นบ่
โอ้หอมหวนๆเลยพี่น้องเอ้ย โอเคแล้ว
เปื่อยแล้ว น้ำนี่เอง
เดินก็นอนเป็นตื่นเป็นเฮ้ยมาแล้วกูสิตีรถแมว
ซิมดูเป็นจะได้เฮาว่าดูแล้วได้จะปรุงบาเดียว ยัง
จ้างก็ใช้กือเป็น
เฮามีนึ่งปลามานี่
บ่
กินกับแกงหน่อไม้ ว่ามีแต่เมนูแซ่บๆเว้ย นี่พี่น้อง ปลาข้ออีแม่นึ่งแบบ
น้ำปลามาจากแม่จางด้วยนะ
เป็นตู่เลย
น้ำปลา
จางค่ะบ่ ปรุงเองปรุงเอง อยากได้แบบไหนก็ปรุงเอา โอ้ยมันสิเข้มแม่มันสิเข้ม อีแม่เป็นมักนัวๆเลยเห็นไหมนัวแก่ ว้าว ตัก ใส่นี่ เห็นตัวใหญ่แล้วบ่
โอ้ยสิเป็นได้บ่ ดิของแซ่บนั่นแหละ
มันสิบอก
ขาดบ่ได้เด้ มันกระทิน
เอากระปูนำ กระถินลืมทิน ตอนน้ำอีกทั่วน้ำไหลไปมากคือน้ำน้อย
เอาแม่เซมาไว้โต๊ะแล้ว
โอ้เหี่ยอะไร เหี่ยก้น นี่ตัก ตักมือฝา เป็นโตเลยเป็นโตเลย มีแต่ปลาคอทั้งนั้นเลย โอ้มีใส่ปลาเข่งไหมจ๊ะมีปลาเข่ง
ขังอยู่คนนี้มันไม่ได้ตาย
หนึ่งตัวหนึ่ง
อุ้ย มาเด้อทุกคนเด้อกินข้าวแกงหน่อไม้แล้วกะ มุกป่า
ลืมเอิญ ลืมเอิญมาแต่ยาก
เพชร
เสียงรู้ทั้งเรา
ได้ปะ
นี่ แม่เงิน ในภาคเงี้ยแทนนี้ปั๊บ นอนเลย
ประมาณนะ
อืม
ไปมา
มา
แซ่บๆอีกแล้ว มากะทินี้ขาดบ่ได้เลยกับแกงหน่อไม้
อืม
มาไทยบ่ ป๊าด ได้ยังอะนะน้ำมัน
มาเด้อมาเด้อ
แกงหน่อไม้
มาเอาแกงหน่อไม้เด้อ เอาเด้อแกงหน่อไม้เอาบ่
แล้วก็อยากแกงหน่อไม้อยู่มือมือมือเฮาหามามือ นะ
ก็
ลงยากเฮามาเมื่อเช้าในตู้น้ำมันอันน้ำมันอันยังออกมาค่อยมาเหร
อืมอยากให้ถ้าเป็นอีแม่ลงย่างแต่หึงแล้วเนี่ย
น้ำมันสิบลิตรฮะ
ทางกันยาก
ย่างเลยเอาเบิ้งตัวย่างนี่
โอ้ยย่างมาค่าน้ำมันเนาะ
อืมถ้ามันมีน้ำมันบ่ขี่ดอกเลยนะขี่มาอยู่บ้าน
ย่างอะสบายกว่า
นี่ของบอกป้าไว้ห่วงดีเบิ้ง
มากะซ้ำย่างเอาแหละแล้วคือแบบย่างสี่ขานะ
นี่แต่ลงสิ
เก่งกะเก่งกะไป
ย่างมันเป็นอย่างป่า
น้ำมันก็ได้แบกให้มาเอา
มืดยาคาบะ มือเป็นพูดมานั่นเท่านั้น หาไปให้ปลาแกงอย่างแซ่บหน่อยจะเป็นอยากอยู่ไหม
เดินไปบ่เหมือน แม่น่ะนกเขาสั่งเนี่ย
เจ้าแกงมันนะ
ต้มไว้ตื่นมาละเก่ง
เอาต้มไว้จากมือตู้
ไม่ต้มต้มมือเดียวกินไปเลย
หากะแกงเมื่อวาน
กลางคืนฮะต้มแล้วมากินกับเจียว พริก อะไรนะมัน
ร้อนคุณคุณ อืม
ไม่เอา ทางล่างเลย
เอาป่าลงเลย
อืม
เอาป่าที่มันเชื่อเลย อืมอืม
โพดโพดอก ดอกมันอีเกียมันเสียงวานนี่แต่ดอก
ซีมดูกับปูมันอยู่บ่
มันได้
อืมน้ำมัน
ดอกมือบาน
เอาไปใกล้ลงนะ
ไปก้อยแกงน้ำมัน โอ้ยไม่กิน เดี๋ยวเขาเลิกบดง
จักมือนี่คือบ่เห็น
โอ้ยเดี๋ยวก็บอกกล้าไปหรอกเนาะ ทางแบบนี้
โอ้โหทางคือหยัง ไปบ่ได้ดอก
ของตู้ดินมันตัวใดมืออันนั้นผลยาเป็นจังว่า หกเจ็ดมือเข้าไปมันเป็นแต่ง่าย
มีน้ำไหลตลอดเด้
อืมก็เฮาอยู่นะ
กินกระปูย่างนี่บ่เจ็บแอวบ่
โอ้ยเฮ็ด
<coughs> เกี่ยวข้าวเด้เกี่ยวข้าวล่ะ
เขาท่านจะกิ้วท่านกิ้ว ท่านกินกัน
เลิก เลิกบุญออกพรรษาเดี๋ยวจะได้เกี่ยวข้าว
ผลบ่ยาเนี่ย ยามาอื่นมาอื่นนี่สิกิ้วรถเด่น
เอาอย่างมามัด
โอ้ยจะเอามือเดียว นะคือ
ข้าวสุกแล้วตอกกับท่านใดๆจักเส้นเลย
จักมือเดียวกับพ่อพัน
ท่านละจักเขาตอก
มีเครื่องจักอยู่ อันนี้มันเด็ดนะเด่น กูจักกูกิ้ว
อยากคืนอย่างนี้เลย
ที่พ่อจักเรา
ก็
ยางไทยเอา
จักไว้
นี่ปิดมาแล้วกินรถกินรถต้องเอาไว้
เขาจะเอามันเขาจะใส่น้ำไหลมันยังจังได้สด
แม่ตั้งอ่ะ
กินเลยทางที่สุดเบิด
ซีมเบิ่งกับปูก่อนนะว่ามันสิมันหรือบ่ ตัวผู้จำได้นี่
กับปูค่ายได้นะ
กระปูค่ายบ่ยักมีเดี๋ยวนี้อ๋อพี่น้อง แม่น้ำมัน เหลืองๆ เออฮ้อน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  เอายามนี่กับปูมันติ
มันจะเข้าห้วย
อืมปากก็ยังมันเนาะ
เหมือนมีบอลปัด ปัดโฮ
กับปูค่ายมันอยู่หู
มื้อนั้นกับปูแดงไว้ตู้ กินกามมันกามมัน
ผมว่าไง
กับเพ่น เออตัวยำเบิดโตเลยเด้อ บ่มีอหย่างบ่
หนักจน
แข็งเลยล่ะ
เอามากเลย
ถ้าบอกเพชรเดี๋ยวเจ้าก็กินนะเนาะ
แม่เพิ่นบ่อ่าน
ตู เอาข้าวจำอ่องมัน จำเปะจำเปะ
เอาไปแช่ไปเลยแล้วมันบ่มีไข่
อยู่ในงานนั้นงานไหนเนาะมันใคร
น้ำแข็ง
ฝนตกแห้งมันออกปูแดงอ่ะ
เรื่องหน่อยเพื่อ
มันออกมา
ตูมาตักอีไหม
ใช่
ตูมาตักอีไหม โอ้มากนี่ซีมันก็เลย บ่ได้เพชรอะไรเนาะ เอาลงแกงมาตู
สี่ห้า
เดี๋ยวมันพูดจับลงมาถามกู
กัดมาเพชร อืมก็สิจิ๊ดจิ๊ด เครื่องเดียวหูเหลืองเลย อืมเผ็ด
อ่า
ตักไปเครื่องนึง
เรื่องกระปุกนะ
หายว่าป่าเนี่ย
มันไม่เป็น
มันกูโต
มานอนการให้บ้างผู้รองเธอกระปุกซื้อน้ำปลามา
การกระปูอะ
อืม
การเลยแหละ
มันผลยาก ใส่ผลยาก
อยากไปการเลยเนาะ
มันไม่ใช่ไหม
อืม
มันออกมาเลยเนาะยามนี้เนาะ
อืมมันออกจากหูน่ะ
มันคือออกอย่างนั้นเขา
ลมหัวลมหูห้วยค่ะ
อืม
เป็นอย่างนั้นนะ
อย่างนี้ล่ะ
นี่นะ
เพราะ
ดังคนตี กินคนตี
เนาะ ไก่หรือหยัง
ใช่นะเย็บ
เจ็บโรมันตีค่ะอยากเข้า เราเข้าหูนี่นะ
เดี๋ยวมาหมดอึนะ ใส่ลายมันแกงมัน
รุ่นเกียงไปเลย
บางคนกับเขาไว้มากนะมากเหลืองๆมันเขามากมากอ่อนๆมากเหลืองๆมันบ่แซ่บหรอก
เกียงจะมักเนาะ อ่อนใหญ่นะตู้อยากสีเหลือง
อืม
อ่อนๆใช่นะ
แบบอ่อนแบบพริกมากับพกมาแบบน้อยๆข้าวกับปลา
อืม
อืม จำเข้าไป
มากมันกำลัง กำลังออกนะ
อันหยอกยังกิ๊กคนอยู่ค่ะ
อืม
มันไม่อยากเสีย
คือสามารถ มาที่
มาเบิดครึ่งหนึงยังเพชรเพราะ
ที่
อีพ่ออีพ่อเบิดจามมากแล้วยังบ่เพชรเอาอีกเอาอีกบางหนึง
ไม่อ่อน
บ่ได้อ่อน
อ่อนไม่เกี่ยวเลย
บ่ได้บ่กระปู
บ่แล้ว
น่าแซ่บ
ตั้งแต่กาม ทำไมถุงก็หามาไว้ มาเลยของตอน
อืมกระถุงสี่ถุง
ได้แล้ว เก็บนี่
เก็บไว้มากระถิน เปื้อนเลยบัดใหญ่กินได้
อิ่มแล้วเนาะพี่น้องบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบสมีเด้อพี่น้องจังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อ บ๊ายบาย สวัสดีพบกันคลิปหน้า